เอาครับผมพ่ออ้อนพาเพื่อนๆมาอัปเดตเบิ่งเนาะครับเนาะว่า ปล่อยปลาไหลไปจะเป็นจังไดแล้วเนาะครับเนาะ ครับปล่อยไปได้2 อาทิตย์แล้วครับ เห็ดโหเนาะครับเนาะเห็นแต่โหเพิ่นครับ จองปองจิงแปงอยู่นะครับผม ครับก็รอดทุกตัวอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าพอเอาปล่อยลงนี่ก็ พอเห็น ตายเพราะโตครับ ครับ มีแต่หูเพิ่นครับผมนี่ ครับมีแต่รูเนาะข้างๆนี่ครับนี่มีแต่รูปลาไหลครับ ครับรู มีแต่รูใหญ่ๆนะครับเนาะเพราะว่าจะเอาลงตัวใหญ่แน่ครับบอล ครับ ก็ถือว่า ยังปกติครับผมบ่ทันได้มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ ครับปลาไหลเพิ่นก็ทำรูหลายรูครับ เพราะว่าพ่อปล่อยไปละหาหกบอนะครับเนาะบอปูนอยู่นี่ครับ ครับผมนี่ ครับบอนี่ ปล่อยก่อนโมครับ แต่บ่ทันเห็นเป็นหยังเนาะครับเนาะ บ่ทันเห็นมี ปลาไหลตายเนาะครับเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ก็ต้องรอเบิ่งดูฤดูกาลหน้าครับ ประมาณ หลังปีใหม่ไปพุ่นเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นจะไข่บ่ครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะไข่ครับ เพราะว่า เอาลงมาให้เพิ่นคุ้นชินเนาะครับเนาะ กับสถานที่ ครับ ครับทางนี้ก็4 บ่อครับ ปล่อยปลาหมดเลยเนาะครับเนาะ ครับพอเอา ครับ มุงขอบ ไก่นะครับเนาะขอบซุ้มไก่เก่าครับ เอาลงกันไว้เนาะครับเนาะบ่ให้เพิ่นออกครับเพราะว่าใส่ท่อเดียวครับ ครับมื้อนี้ก็ฝนตกครับผม ตกแต่เช้าเลยนะครับเนาะ ก็เลย ครับมา ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งครับอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเป็นจังไดครับ ครับผมในสภาพบ่อเนาะครับเนาะ ครับรูหลายครับจอหูตรงปองจิงแปงอยู่นะครับเนาะ แต่ว่ากับบ่ทันมีตัวใดทำทาจะไข่ดอกครับผม เพราะว่าเพิ่นกำลังทำรู อยู่เนาะครับเนาะ ครับโอ้ตัวนี้น้ำยุบไปหน่อยนึงครับเพราะว่าอาจจะซึมเนาะ ครับก็บ่เป็นหยังครับเติมเอาครับ ครับเพื่อนๆครับรูเยอะแยะเลยครับ เบิ่งนำกันครับผมเบิ่งนำกัน โอ้ฝนตกครับ เดี๋ยวพ่อขอ หลบฝนก่อนครับ เพราะว่าโทรศัพท์จะเปียกเนาะ ครับเบิ่ง วันนี้ฝนตกแต่เช้าครับผม ก็เลยบ่ได้ทันได้ไปไสเนาะครับเนาะครับอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งครับว่า ต้นไม้ก็เริ่มจะหนาแล้วครับ ผักตบชวาเอามาปลูกไว้ก็เริ่มจะ ครับจะเต็มบ่อแล้วเนาะ ครับตัวนี้เป็นบ่อลอยครับ บ่อใหญ่ ก็ยังสภาพก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ แต่ว่าตอนกลางคืนเพิ่นก็ออกมาเนี่ยครับนะเพิ่น ปอนหัวขึ้นมาเพิ่นลงไปบางหันเนาะครับเนาะ ครับถ่ายบ่ทันครับ เห็นแต่น้ำเพิ่นยุบลงไปเนาะครับเนาะ จะได้ไปหาผักตบมาใส่อีกจักหน่อยครับเพราะว่าปลูกไว้ ก็กำลังจะแตกขึ้นมาเนาะครับ จะไปหาผักมาใส่อีกให้มันหนาๆนะครับเนาะเพราะว่าจะให้เพิ่นได้อาศัย ครับขอจบคลิปไปก่อนนะครับเนาะเพราะว่าฝนตกครับ ครับรูเพียบเลยครับผม เอาขอสวัสดีครับ